ห่าลางเทื่อก็คิดย้านห่าลางเทื่อก็หิวก็บ่ได้สนใจพี่น้อง <laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน สวัสดีคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยายทุกท่านเด้อจ้า วันนี้มาเจอกับแนนกับรายการกับข้าวต่างแดน by Nanny นะจ้าพี่น้องจ้าอยู่ประเทศอังกฤษวันนี้แนนได้อ่อมขี้เหล็กจ้าอ่อมผักขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นจ้าผักแนนกับมาย่อมๆน้อยๆจ้าพี่น้องมีผักกาดมีบรอกโคลีมีแตงกวาแล้วก็มีแรดิชจ้าขาดบ่ได้กับข้าวเหนียวนะจ้า <laughs> มามาพี่น้องจ้ามา ลงมือกินกันเลยนะจ้าอย่าเว้าเป็นหลายติน้ำมันนี่กับพี่น้องจ้า <laughs> เพราะว่ามันติดมือนะข้าวเหนียวก็หาแต่นึ่งแล้ว แกงก็หาแต่เฮ็ดแล้วจ้า โอ้ยฮ้อนๆฮ้อนๆกินฮ้อนๆเด้อนี่พี่น้อง <laughs> มาเด้อสุผู้สุคนนะเด้อจ้า อุ๊ย แซ่บแซ่บพี่น้องจ้า <laughs> อ่อมผักขี้เหล็กข้นๆแบบบ้านแน่นจ้ะ บ้านแน่นคำปะหลายเนาะจ้ะ <laughs> สูตรนี้จ้ะ อันนี้มีแจ่วนำจ้ะแจ่วพริกผง <laughs> แซ่บ ข้าวเหนียวจ้ำแจ่วซื่อก็แซ่บ <laughs> แกงใส่ไข่มดแดงก็คือสิแซ่บคือกันเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้กินใส่ไข่มดแดงโดนนะพี่น้อง อยู่นี่มันมีแต่เป็นแบบกระป๋องจ้ะ ไข่มดแดงกระป๋อง ครับ อ่อมผักขี้เหล็กข่อยคือฟินเด้อล่ะ <laughs> แกงหม้อบักใหญ่หนึ่งจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแนนจะเอาไปใส่อันช่องฟรีซไว้ เหลียวเบิ่งพนักงาน เขาเจ้าสิเลิกงานนะพี่น้อง แนนหิวข้าวเนาะ แนนบ่ถ่าได้มื้อนี้ <laughs> บ่ถ่าให้เขาเมือได้มื้อนี้ กินข้าวไปนำ เบิ่งผู้บ่าวไปนำ <laughs> เว้าหยอกม่วนเนาะ หัวม่วนไปจั่งซั้นน่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> เขาก็มีลูกมีเต้ามีครอบครัว เฮาก็มีเบิดแหละจ้ะ พัดสิว่ามีผัวอยู่แล้วยังบ้าผู้ชายอีกจ้ะ แซ่บเนาะ ถ้าให้พวกเขาเจ้ากลับนั่นบ่ได้กินง่ายดอกจ้ะ แนนก็หิวเนาะ <laughs> หาลางเทื่อก็คิดย้าน หาลางเทื่อก็หิวก็บ่ได้สนใจพี่น้อง <laughs> หมูสามชั้นสิหลายกว่าขี้เหล็กอีก หาบางบ้านเขาเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดคือแบบแนนเด้อจ้ะ บางเขาเจ้าก็แกงเป็นแบบน้ำๆ หรือแกงเป็นกะทิเนาะจ้ะ แต่แนนบ่มักปานใดจ้ะแกงกะทิ ฟิน <laughs> โอ้ย แซ่บแซ่บ คำสุดท้าย คลิปนี้แนนลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้าไว้มาเจอกับแนนคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย